เป็นห้องที่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนเราถูกขังในนี้แล้ว ทำไงดีอะ ดูสิมันคือตู้เซฟ
Let's go!
แต่ว่ามันถูกล็อกหมดเลยอะ เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ดูนั่นสิมีตู้เซฟอันใหม่ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า บางทีข้างในอาจจะเป็นคำตอบของคำถามของเราก็ได้นะ ก่อนอื่นใครจะเป็นคนเอามันเข้าไปอะแล้วมันเป็นเธอแอนโชคดีนะ ฉันขอดูห่างๆแล้วกัน เธอทิ้งฉันไว้แบบนี้ได้ยังไงอะ น่ากลัวจังเลยหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ มันเหมือนอะไรกลมๆ โอ้มันเปียกด้วย ในนี้มีน้ำ อาจจะไม่ใช่น้ำหรือเปล่า ไม่หรอกมันคือน้ำ ต้องหาอะไรอีก อะไรจะไม่ได้เลยหลบเลี่ยงตลอดเวลา มันแปลกจัง มันคืออะไรนะเออมันคือปลา ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่จะสัมผัสมัน เอากลับไปดีกว่า เอาล่ะเจออย่างอื่นแล้ว กุญแจ เรารอดแล้วเอมม่าเธอเก่งมากเลยรีบเปิดที่ล็อกนี้ด่วน หวังว่าจะมีอะไรที่มีประโยชน์นะ โอ้ไม่นะดูเหมือนฉันจะคิดผิด มันคือระเบิด เราตายแน่เลย โอ้ใช่แล้ว pop it ไม่ช่วยหรอก มีแต่ของไร้สาระทั้งนั้น แล้วถ้าครีมล่ะ คิดว่าได้นะ เหลือแค่ต้องตัดลวดให้ถูกอันนะ มันไม่ง่ายเลยมือฉันสั่นเพราะความกลัว ฉันทำได้ ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้ว โอ้ไม่ ฉันด่วนสรุปกันไปอะ
What?
นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันเต็มไปด้วยสี ใช่แล้วเธอดูไม่จืดเลย เดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนบางอย่างที่กินได้อะ โอ้ใช่ มันคือน้ำเชื่อม อร่อยจังเลย โอ้ดูนั่นสิตู้เซฟเรืองแสงอะ ถึงตาเธอแล้ว ฉันคิดว่าฉันเอาอยู่นะ
Let's go!
อืมเอาล่ะมาลองกัน เอ้ย มันเหมือนอะไรที่เมือกๆอะ เอาล่ะ ให้เวลาฉันรวบรวมความคิดสักครู่ โอ้โห มันดีจริงๆอะ แต่กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันหามันเจอแล้ว นี่ไง เจ๋งมาดูกัน แล้วคือทีมเวิร์ก นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันมีผงอะไรก็ไม่รู้เต็มหน้าเลยอะ ฉันคิดว่ามันจะทำให้ฉันจามล่ะ เธอดูเหมือนต้นคริสต์มาสเลยอะ หยุดหัวเราะนะ แล้วก็ไปหากุญแจมาเลย เร็วเข้า ก็ได้ก็ได้อย่าโวยวายนะ เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว เชื่อในตัวฉันมันจะเป็นกุญแจของฉัน เออ มีบางอย่างขยับอยู่ข้างในนั้นน่ะ เอมม่าฉันกลัว เอาล่ะอย่าคิดไปเองดีกว่า ว่ามันคือตัวอะไร ต้องตั้งใจหากุญแจ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อ่ะ ต้องหาดู ใช่แล้ว ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ไปเปิดตู้กันเลย แล้วเข้ามาดูกัน ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้อะไรกันเนี่ย มันคือเงินนะ แล้วก็นี่มีความสุขอยู่จริงๆ ตอนนี้เรารวยแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาฉันหากุญแจใหม่แล้ว ฉันแน่ใจว่าฉันจะโชคดีเหมือนกัน ฉันหวังว่านะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามีอะไรข้างในอ่ะ มันร่วนมาก เหมือนเมล็ดพืชอะ แต่ว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ด้วยอะพระเจ้ารักขยง โอ้ไม่นะ มันคือหนอนอะฉันเพิ่งจับมันนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย นึกถึงสิ่งดีๆไว้ โอ้ว้าว มันคือเค้ก แต่ว่าไม่เห็นต้องโยนใส่หน้าฉันเลยอะ ตอนนี้เธอเต็มไปด้วยครีมมาตลกจัง แล้วไงอะมันอร่อยมากเลย แบ่งให้ฉันบ้างสิ ฉันเป็นกำลังใจให้เธอมาตลอดเลยนะ เธอก็แค่หัวเราะฉันนะเพราะงั้นอย่าแตะต้องเค้กของฉันด้วย เธอมีหน้าที่ที่ต้องทำนะ เธอพูดถูกแล้ว ดูเหมือนว่าได้เวลาหากุญแจอันใหม่แล้ว แล้วเข้าอย่ามัวเสียเวลา หวังว่าฉันจะไม่เจอหนอนนะ บอกตามตรงฉันกลัวมันมากๆอะ โอ้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ใช่แมลง รู้สึกดีจังเลยแต่กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่เข้าใจเลย เป็นสัมผัสที่ดีจัง รู้สึกว่าสงบมาก โอ้ใช่แล้ว ฉันเจอมันแล้วอะ หวังว่าฉันจะได้ของอร่อยเหมือนกันนะ ส่วนฉันก็ได้กินหมดแล้ว เอาล่ะมาดูกัน รีบดูเลย มันดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่างอะ เราต้องทำยังไงไม่เข้าใจ เธอคิดว่าไง ไม่รู้สิ งั้นเธอลองกดดูไหม ดูนั่นสิอะไรอะ อันไหน โอ้ไม่นะมีบางอย่างกำลังไหลลงมาที่ฉันนะ พระเจ้าผมของฉัน มันเลอะหมดเลยอะ มันดูเหมือนสไลม์เหนียวๆอะโทษทีนะแต่ฉันเอาออกไม่ได้อะ ทำยังไงดี ฉันมองไม่เห็นเลย ฉันไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะ วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันไม่อยากเป็นเธอเลย ขอให้มีขนมในตู้ของฉันอีกครั้ง เอ้ยนี่มาอะไรเนี่ยเมือกเมือกอะขยะแขยง ใช่แล้วมันคือไข่ดิบ ฉันไม่ชอบเลย โอ้เย่ในที่สุดก็เจอกุญแจแล้ว ฉันไม่อยากจำมันอีกต่อไปอะ ทำไมฉันต้องทนทุกข์แบบนี้คนเดียวอะ อย่าเพิ่งน้อยใจแอน ครั้งนี้ฉันก็โชคร้ายเหมือนกันนะ ต้องหยุดมันแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะปิดประตูให้
What?
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันเหมือนไก่ตัวใหญ่เลย น่าสงสารจัง โอ้ ตู้ใหม่มาแล้ว เลยไปหากุญแจแล้วเข้าหวังว่าจะจบเร็วๆนะ พูดตามตรงฉันก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน
P U. Okay.
เอาล่ะ ครั้งนี้จะเป็นอะไร เป็นสัมผัสที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ รู้สึกเหมือนก้อนขนอะไรสักอย่าง โอ้ ฉันคิดว่าฉันเจอกุญแจแล้ว ใช่ ฉันได้มัน เจ๋งไปเปิดล็อกเกอร์กันเถอะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว มีคุกกี้เต็มไปหมดเลยอะ ฉันดีใจจังเลยได้กินของอร่อยแล้ว และมีกลิ่นหอมวิเศษมาก และฉันก็ชอบช็อกโกแลตชิพไส้ครีมสุดๆเลย เอาไปสิ เอาไปกินเลย เธอใจดีจัง ขอบคุณนะ โอ้อร่อยมากเลยจนต้องเลียนิ้วอะ เอาล่ะหยุดกินได้เวลาหากุญแจอันใหม่แล้ว แต่ว่าฉันอยากเอาขนออกจากหน้าก่อนนะ ไม่งั้นมองไม่เห็นอะไรเลย เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรในกล่อง แล้วมันคือเหมือนอะไรลูกบอลเล็กๆอะ มันยืดหยุ่นมาก สนุกจัง นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกตาจริงๆงั้นเหรอ มีบางอย่างไหลออกมาด้วยมันคือเลือด อีน่าขยะแขยงอะ เอาแล้วนี่ไงกุญแจ แล้วในที่สุดฉันไม่ต้องแตะต้องมันอีกแล้ว เร็วเข้าเอมมา ดูสิว่าอะไรข้างใน หรือว่าต้องดึงเชือกอะให้ฉันช่วยนะ คิดว่าอย่าทำดีกว่านะ ฉันว่าฉันมั่นใจต้องดึง โอ้ ดึงเชือกทำไมเนี่ย ฉันถูกราดด้วยสีอะ ฉันไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้อะ จำสิ่งที่เธอทำกับฉันไว้เลย ไว้คุยที่หลังนะ ตอนนี้ต้องไปแล้ว นี่เป็นเสียงแปลกๆหรือเปล่า เหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใน ตอนนี้ในหัวฉันจินตนาการไปมั่วหมดแล้วอะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันคือสิ่งมีชีวิตอะ เออมันน่าขยะแขยงไม่ต้องขุดคุยในของแบบนี้ ฉันต้องหากุญแจด่วนเลย ใช่แล้วเหมือนจะเจอแล้ว โอ้ แล้วเข้ารออะไรอยู่ ฉันคิดว่านี่เป็นตู้เซฟสุดท้ายแล้ว ใช่ เราเจอกุญแจแล้ว เราสามารถออกจากห้องขังนี้ได้แล้วอะ โอ้เย่แล้วชนะ มากอดกันหน่อยแล้ว โอ้ยพอแล้วฉันไม่อยากเลอะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงเราก็ได้อาบน้ำที่บ้านอยู่ดี เอาล่ะมาไขกุญแจกัน ใช่ เราทำได้ เอ้ยเย่ทำได้แล้วไปกันเลย